สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamily นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาทำสนูว่าวนะครับธนูว่าวนะครับ เป็นธนูที่8นะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ แบบนี้ เพราะว่าคันสนูนี่ครับทำจากต้นหมาก กกหมากครับ เอากกหมากมา ตัดกกหมากกับมาพาออกแล้วก็ นั่นครับ ซับเอาเปลือกมันออกครับ เหลือข้างในมันเอาเปลือกออกนิดนึงแล้วก็ นะครับ แล้วก็เอาข้างในมันมาซับมาเหลาครับ ไอ้ก้านหมากหรือว่ากกหมากนี่ผมได้มาประมาณ2 ปีที่แล้วครับ พอดีไปเจออาจารย์ว่าวทางอำเภอรัตนบุรีก็เลยขอซื้อเพิ่นมา ว่าจะมาเห็ดเอิกว่าวให้เห็ดสนูแหละสุดท้ายก็ได้มาเห็ดเป็นสนู170 เส้นครับนี่ ผมสูง164 65อันนี้170 เส้นเนาะครับเนาะ กะเสียบใส่ว่าวใหญ่ นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดครับผมกะใส่มีตอกซับนะครับกกมากับสิเหลาคล้ายๆการล้านครับแต่สิเหลาง่ายกว่าล้านครับเพราะว่ามันสิบ่ฉีกปานใด แต่ว่าเส้นมันใหญ่กว่าล้านครับแต่ว่ามันสิบ่ฉีกคือล้านนะครับมันสิบ่ฉีกไปยาวเลยมันสิสั้นๆฉีกสั้นๆเนาะถ้าใครบ่เคยเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับกกหมากครับผมก็บ่เคยไปตัดดอกแต่ว่าพอดีมีพี่น้องชาวว่าวเพิ่นตัดมา เพิ่นเอามาลองเฮ็ดผมก็เลย ไปบูชามาต่อจากเพิ่นนั่นแหละครับเนาะ ก็เหลาเพิ่นขั้นแหละแต่ผมเชื่อว่าสิแข็งอยู่ครับ สิเฮ็ดเป็นใบเป็นเปิ้นพลาสติกเลยครับนี่ ความกว้าง12 มิลความยาวนี่93 เส้นครับ93 เส้น หัวเป็นหัวหวายขม พี่น้องครับ หวายขมผมซื้อมาแต่ทางจันทบุรีพี่น้อง น้องคนหนึ่งทางจันทบุรีเพิ่นขายนะครับผมก็เลยซื้อมาได้2 ปีแล้วตากทิ้งไว้ได้2 ปีแล้วบ่มีโอกาสได้เฮ็ดสนูหวายเลยเพราะว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดด้นครับสนูหวายแล้วมันแตกง่ายผมก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดผมเฮ็ดแต่สนูริบบิ้นนะครับก็เลยเอาไว้ถ้าเฮ็ดแหน่หรือว่าเป็นหัวสนูใหญ่เนี่ยเพราะว่าสนูใหญ่มันต้องใส่หัวที่มันใหญ่ก็คือเป็นหัวหวายนี่แหละนะครับเนาะ โอเคครับ ใบก็ได้มาแล้วขั้นก็ได้มาแล้ว เหลือแต่เข่าหัวครับบัดนี้วิธีการเข่าหัวเข่าจังไดเนาะมาเบิ่งกันครับ โอเคครับผม ก่อนสิเข่าหัวก่อนสิหยอดก้าวห่อนจะได้กระถูให้มันเรียบก่อนมันสิได้ท่าก้าวห่อนได้ง่ายเนาะครับเฮาสิแปะหัวเขาจังซี่ครับนี่ แปะหัวเขาจังซี่ครับ แล้วก็ให้กาวร้อนมันแห้งเนาะค่อยไปขัดให้ไปเป็นหัวกลมๆหัวมันม่นนั่นแหละนะครับ นี่เป็นจังซี่ครับ นี่เอากาวร้อนแปะจังซี่เนาะครับนี่ แล้วครับค่อยไปขัดหัวออก แต่ว่าพื้นมันพันเรียบครับผมพาออกมันพันเรียบผมสิถูมันเรียบจักหน่อยแต่มันสิติดกาวร้อนได้สนิท เอากระดาษทรายนะครับกระดาษทรายว่างเลยครับ จักหน่อยซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ ซ้ำนี่ก็พอแล้ว กระดาษทรายคัดใหม่เด้อครับ สีมันสิออกเป็นสี จังซี่แหละสีเทาๆ ส่วนกระดาษทรายคัดเล็กออกจะเป็นสีดำๆแต่ว่าก็ใส่ในการได้เป็นกระดาษทรายคือกันแหละเนาะครับเนาะ เอียงนิดนึงก็บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ทีนี้เราก็สิติดกาวร้อนครับ กาวร้อนมา เดี๋ยวหาหยังมาห้องนะครับจักหน่อย เอาทางนี้แหละ ครับ ใส่หยอดกาวร้อนลงไปครับ มันสิติดให้ผมบ่น้อนี่ ผมย่านบ่ติดอยู่เด้อครับมื้อนี้ลมแห้งครับแต่ว่า บ่ทันมีพื้นที่ในการเล่นว่าวครับก็เลยบ่อยากไปเล่นเพราะว่าเพิ่นตากข้าวอยู่ครับ มันสิอยู่ให้ผมบ่นี่ครับ นั่นมันบ่อยู่ครับพี่น้อง ลมแห้งครับ ต้องติดไว้ให้มันแห้งก่อนค่อยจะฝ่าไปขยับมันนะครับติดไว้จังซี่ก่อน ติดเทื่อละข้างครับ ต้องให้มันแห้งดีๆเด้อครับค่อยเอาไปถูเขาแต่มันสิแตก มันสิหลุด เขาอีกอันหนึ่งคือหยอดกาว ใส่หวายให้มันอิ่มโตครับให้น้ำกาวมันอิ่มโต จักหน่อย ตอกตรงกันนะครับมันบ่ค่อยตรงนะครับ เอาพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยไปคัดออกเอา หยอดกาวเพิ่มครับ ตากไว้ครับบัดนี้ ตากให้มันแห้งนะครับเนาะ เพราะถ้าตากมันแห้งเขาก็สิเฮ็ดหัวอีกหัวหนึ่งนะครับเนาะ ครับ กาวมันแห้งแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาถูครับบัดนี้ถูให้เป็นหัวเนาะ ค่อยๆถูไปเด้อครับ ขั้นตอนนี้ต้องอาศัยความใจเย็นถ้าถูแห้งมันสิหัวมันสิหลุด ต้องค่อยๆคัดค่อยๆถูครับ ใจเย็นๆนะครับเด้อ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นที่สุดครับ ครับผม หลังจากที่เราขัดนะครับจนได้หัวแบบนี้มาแล้วเห็นไหมครับหัวกระสุน ค่อยๆขัดนะครับกระดาษทราย ถูกระดาษทรายถูไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็มาเก็บแต่งด้วยนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อยๆทำนะครับต้องใจเย็นๆนะครับถ้าใจร้อนเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เสียแตกนะครับ คือมันอาจจะไม่กลมไม่สวยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นะ จากนี้ไปเราจะมาทำร่องตรงนี้ครับ นะครับโดยใช้คัตเตอร์นะครับ ระวังด้วยนะครับ ทำร่องเชือกครับ เพื่อที่จะให้เชือกมัน อยู่ในร่องนะครับ ถ้าไม่ทำเชือกมันก็อาจจะ ตก นะครับ ด้านข้างนะครับ ฉลับออกด้านข้างด้านนี้ครับ เราต้องทำให้มันเชือกอยู่ในร่องครับ นะ เวลาเราเจาะรูตรงนี้เนี่ยนะครับ เชือกมันก็จะอยู่ในร่อง มันก็จะนะครับ ไม่หลุดออกไปข้าง
ไกลไปไม่หวั่น ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เราก็จะไปทำอีกหนึ่งข้าง แล้วก็จะมาเจาะรูตรงนี้เนาะ โอเค ทำอีกหนึ่งข้างครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกว่งกันนะครับ แต่ว่าใบ บิดนิดนึงนะครับ รับสนู ขั้นกกหมากครับ ใบพลาสติกหัวหวายครับ หัวหวายนะครับ มาฟังเสียงกันครับ มันสิพ่อผ่านบ่ หรือว่าพ่อแต่เด็กแกงซื่อๆพ่อแต่ติดว่าว โอเคครับ เสียงพอฟังได้ครับ แต่ว่าบ่ทันถึงกับขั้นม่วนปานใดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้จึงได้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องผักกาด นะครับ น้องข้าวหอมครับ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับดีๆคลิปใหม่ๆครับ ออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ ธกส. บ๊ายบาย ธกส. ครับ สวัสดีครับ